ตอนนี้ผมแอบเข้ามาใน
เห็นยัง
ห้อง
ถ่ายยัง
เพื่อนในบ้านเพื่อนนะครับผมอยู่กับคุณแบงค์แซดเกมเมอร์นะครับ
อ๋อ ขอ นะครับแป๊บนึงพอดีว่าผมมีเรื่องจะมีน่าดีใจมาบอก ผมมีอินสตาแกรมและทวิตเตอร์แล้ว
ไอ้ปังไอ้ปัง ตอนนี้นะครับ
ขอพูดเสียงเบาๆหน่อยนะครับพอดีว่า
เป็นบ้านใหญ่มากนะ
ถูกเพื่อนไล่ตาม
เป็นเตียงสองชั้น
เพราะไปสตูเราอยู่ในเตียงชั้นสองของบ้านเพื่อน
แต่บันไดก็ยังเป็นล็อก เป็นบันได ใส่ของด้วย
อ๋อลืมบอกไปอีกอย่าง
ชั้นสองชั้นนี้เลย
พวกเราผมมี
เป็นเตียงสองชั้นนี้แล้วแอบอยู่ชั้นสอง
Facebook ทุกคนรู้ดีนะครับและอย่างไลน์ก็เหมือนกันผมจะลงไว้ใต้คลิปนี้
อยู่กับไอ้แบงค์อยู่
ถ้าคลิปนี้ไม่ดีตรงไหนหรือจะให้ปรับปรุงก็สามารถคอมเมนต์ได้คลิปได้นะครับ
ไอ้แบงค์ ต้องยินดี
และอย่างช่วย Subscribe ผมใน YouTube ด้วย
ฟังมันพูดไป
อ่ะ ขอเวลาแป๊บนึงนะครับ หยุดแป๊บนึง
เย็นอยู่ใกล้แอร์ ที่เราควรจะออกไปได้ยัง
อ๋อลืมบอกไปอีกอย่าง ถ้าใครอยากจะคล้ายๆมีเรื่องจะถามสามารถถามใน Facebook Line Twitter Instagram พวกนี้ได้นะครับ และอีกอย่าง เรามีกิจกรรมใหม่แล้วครับชื่อว่า Ask Bank Z มีอะไรจะถามก็ถามมาใน Facebook Instagram ได้
ดื้อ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 
เราจะ ไอเพลงเนี่ยอ้าวลืมอีกอย่างครับคุณสามารถเข้ามาในช่อง Carrot Rap _Rabbit Gamer นะครับ คุณเข้าไปในนั้นแล้ว คุณอย่าลืมเห็น คลิปแรกก็คือเพลงรักย่อครับจะเปิดน่าจะ10เสาร์มิถุนาหรือไม่ก็เสาร์เนี่ยโอ้ไม่จำไม่ได้คนสร้างอะอยู่ข้างๆผมอันนี้ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย
กูตัดผม
อ้าว โอ้ยอย่างนึงมี
ที่ตามผมในอินสตาแกรมทวิตเตอร์และ
บางคนคิดในใจว่าทำไมผมกับไม่ต้องกล้าเอ้ยผมกับ อยู่ไฟดับไฟดับ
ไฟดับแล้วยุ่งแล้ว ยุ่งแล้วไฟดับ ชิบหายแล้วกลัวผี
ทำไมผมกับไม่ต้องกล้าเอ้ยผมกับ
ทวิตเตอร์และ
อยู่ไฟดับไฟดับ
ไฟดับแล้วยุ่งแล้ว